จงใช้ชีวิตให้เหมือนกับรถที่เราขับ ถึงแม้อุปสรรคจะหนักหนา แต่จงจำไว้ว่าเกียร์เดินหน้า ยังมากกว่าเกียร์ถอยหลังเสมอ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยกันเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับสองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับเนื้อนุ่มๆเนียนๆเลยครับ เนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่ม เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ นุ่มๆเนียนๆครับนวลนวลครับรายการที่สี่ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกเหลืองๆเลยครับ เหลืองเหลืองแก่ทองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่ง แห้งแห้งแน่นแน่นเลยครับมันมันเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อออกสีเหลืองเลยครับเหลืองเหลืองมันๆครับ ออกเนื้อทองเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ด้านหลังมีรอยพุนๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับเวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันต่อเผือกเลยครับยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อเก่าเก่าแน่นๆเลยครับออกเนื้อกายาศาสตร์เลยครับ สวยบาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลครับ แน่นแน่น แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆมันๆครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงครับ เนื้อนวลนวลมันๆครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังกระดานครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ ด้านหลังปีๆเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเหลืองเหลืองเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ น่าจะเป็นสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อแก่ทองครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็ไขว่คว้าได้ครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ทูอินวันครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเนียนเนียนเลยครับมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อแก่ทองครับ สวยๆคมๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับบาดตาบาดใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์แปะยิ้มครับเนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแน่นๆมันๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์ครับสวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลิครับ บางบางเบาเบาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเข้าครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆหนึกๆนุ่มๆครับ มองแล้วสบายตาครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าสวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะลงรักเก่าครับ รายการที่สี่สิบสองครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ หนึกๆเลยครับ เนื้อตุบๆตับๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ หล่อ handsome เลยครับหล่อ perfect ครับ ได้สัดได้ส่วนครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นหนึกหนึก เนียนเนียนเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ สวยงามอย่างนี้ ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า มีสององค์ครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวย ราคาเบาๆครับ พระเครื่องมหาชนครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รัก หมด ใจครับ ขอบคุณครับ